Robot เปิดแล้ว เปิดแล้ว โอ้ เปิดแล้ว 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 เปิดแล้ว
อ้าวสองคนนี้เป็นไรเนี่ย
มามาเอาค่ะคุณ
เฟอร์เป็น robot ตัวใหม่ของน้าเหรอ
ระบาดสู้สู้ระบาดสู้สู้ระบาดสู้สู้
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Son's Day วันซนกับนายสนครับวันนี้นะครับนายสนยินดีตื่นเต้นมากๆจะมาขอแนะนำกับสมาชิกใหม่ในบ้านนั่นก็คือ ไม่ใช่ลูกคนที่3นะครับ <laughs> พายกับเฟอร์ยังอยู่ดีครับนั่นก็คือ และนี่ก็คือ Samsung Jet Bot AI Plus นะครับผู้ช่วยคนใหม่ของเราในบ้านนี้เฟอร์เนี่ยเขาเป็นคนที่กลัว robot มากๆนะครับเราก็เลยแบบตัดสินใจว่าเฮ้ยอย่างนี้เราต้องมีสมาชิกใหม่มาละแล้วเดี๋ยววันนี้ให้เฟอร์แกะไปพร้อมกันเลยจะได้ ไม่รู้สึกกลัว robot อีกต่อไปเฟอร์กลัวหุ่นยนต์หรือเปล่า ไม่กลัวจริงนะ ไม่กลัวนะ กลัวเหรอ
พายเปิดนะเฟยวิ่งขึ้นโซฟาเลย
robot เปิดแล้วเปิดแล้วโอ้เปิดแล้ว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  ป้าบาจะบอกอะไรให้ robot ตัวใหม่อ่ะ ใจดีมากเลย เดี๋ยวเราไปเปิดพร้อมกันโอเคไหม นี่เฟอร์ลองดูเนี่ยลองดูมันใจดีเนี่ยเฟอร์ โอเคแล้วนี่เขามีอะไรเนี่ยอันนี้มันเป็นถุงเก็บฝุ่นเวลามันดูดเขามันจะดูดเป็นถุงก่อน
เป็นเทปหรือเปล่า
อันนี้เหรอ
อันนี้
อันนี้มันเป็นเทปเอาไว้สำหรับกั้นโซนให้มันลูกมันจะได้รู้ว่าตรงไหนเป็นห้องไหนอะไรยังไงกั้นก็ได้ไม่กั้นก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าเครื่องเนี่ย มันฉลาดมากเลย เฟอร์มานี่เร็วเฟอร์มาดูดิใจดีมากเลยนะ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบอันนี้เขาบอกว่า Intel
อินเทลไปว่า
Intel เนี่ยเป็น processor ลูกมันฉลาดมากเลยมันสามารถรู้ได้ว่ามันกำลังวิ่งไปเจออะไรบ้าง โอ้โห
ล้อแม็กเลย
ล้อมใหญ่อย่างเงี้ยไป อยากจะพาทุกคนมาดูตรงนี้ครับนี่ตรงนี้นะครับเป็นล้อที่แบบโหใหญ่มากอย่างกับรถออฟโรดนะครับซึ่งตัวเนี้ยครับมันทำงานคู่กับล้อที่เอาไว้ control ทิศทางซ้ายขวานะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของ brush นะครับที่เอาไว้ดูดพวกเศษผมฝุ่นละอองต่างๆเข้ามานะครับแต่ว่า Samsung เนี่ยเจ๋งกว่านั้นครับตรงที่ว่าเขาเพิ่ม option ส่วนที่เป็นใบมีดครับเอาไว้ตัดพวกเศษด้ายพวกนี้ออกมาทำให้การทำงานในชีวิตประจำวันเนี่ยมันไม่ต้องมา maintenance กันเยอะครับ
เจเป็นโรบอทเจเป็นโรบอท
อ๋อเจ๊เป็น robot อ้ายตายแล้วนี่เหรอฟ้าสมาชิกใหม่ของฟ้า robot มาแล้ว robot มาแล้วจุ๊บทีนึง
พูดถึงเรื่องความหล่อของ robot ก่อน คือเปิดมาเนี่ยเรารู้สึกว่า ตัวเนี้ยมัน build quality เนี่ยมันดีกว่าตัวทุกตัวที่เราใช้มาเนาะต้องเล่าประสบการณ์การใช้ robot ของผมแบบอันยาวเหยียดก่อน ปกติแล้วเนี่ยนายสนเนี่ยใช้ robot มาจริงๆก็หลายตัวมากเลย ในสมัยก่อนเนี่ยเราใช้ robot แบบรุ่นแบบเราเรียกว่าเป็น robot 1.0 แล้วกันเนาะ 1.0 เนี่ยมันแทบจะไม่มีเซ็นเซอร์เลย เจอสิ่งกีดขวางปุ๊บเนี่ยก็จะ ชนครับแล้วก็เด้งเด้งเด้งไปเรื่อยๆ วิ่งแบบไร้ทิศทางมาก เวลามันจะชาร์จเนี่ยมันก็ต้องแบบเอาสายชาร์จมาชาร์จที่ตัวมัน พอ robot มันถูกพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยจะวิ่งกลับไปหาที่ชาร์จของตัวเองได้ ซึ่งไอ้พวกเนี่ยมันก็เป็นฟีเจอร์ที่ทำให้มันสบายมากขึ้น พอหลังจากนั้นมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มพัฒนาใส่เซนเซอร์มานะครับ แต่ก่อนมันจะเป็นแบบเป็น bumping sensor เนาะ พอมันชนปุ๊บมันจะถอยไป หรือว่ามันจะมีแบบเซนเซอร์ที่เป็นแบบเซนเซอร์แบบ 2 มิติอ่ะ มันก็จะดูแบบแนวระนาบได้ว่าเฮ้ยมันมีสิ่งกีดขวางอะไรบ้าง แต่ว่าไอ้ robot ตัวที่เรากำลังจะมารีวิววันนี้ครับ มันเจ๋งกว่านั้นก็คือมันจะเป็นเซนเซอร์แบบ LiDAR นะครับ ที่มันจะสามารถสแกนตัว Object เนี่ยเป็น 3 มิติได้ รวมกับตัวเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเทคโนโลยีเพิ่มเติมคือเป็น Intel AI มันก็จะช่วยประมวลผลจำสิ่งต่างๆได้มากขึ้น อย่างตัวผมเองก็เคยใช้ robot มาหลายตัว ก็รู้ว่าไอ้ข้อเสียต่างๆ นานาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลองจี้จุดเลยเฉพาะข้อเสียนะครับว่าข้อเสียมีอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่าฟังก์ชันมาตรฐานในใช้งานทั่วไปเนี่ยมันน่าจะทำได้กันทุกคนอยู่ละเรื่องดูดฝุ่นเอยเรื่องอะไรเลย แต่ว่าผมอยากจะโฟกัสกับตัว Samsung Jet Bot AI Plus เนี่ยว่ามันแตกต่างจากไอ้ robot อื่นๆ ที่เราเคยใช้มายังไงบ้าง
อ้าวสองคนนี้เป็นไรเนี่ย
มามาเอาค่ะคุณ
เธอเป็น robot ตัวใหม่ของน้าเหรอ
พอเรา set up Wi-Fi เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาเริ่มให้ robot มาทำงานเลย ซึ่ง robot เนี่ยมันทำงานได้2โหมดเนาะ มันจะมีโหมดที่แบบวิ่งไปในห้องเรื่อยๆ เพื่อไปดู layout ของห้อง แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือทำความสะอาดไปด้วย แล้วก็ดู layout ห้องไปด้วย เดี๋ยวเราจะลองโหมดที่ผมไม่เคยลองก่อน ก็คือเป็นแบบว่าให้มันเรียน layout ในห้องก่อน โห ตอนนี้หน้าจอผมก็คือ robot กำลังสร้างแผนที่อยู่ นี่พายดูสิ มันเห็นอะไรอยู่เนี่ย มันเห็นอะไรในห้องเต็มไปหมดเลย ห้องมันเดินไป มันเดินไป มันไปเจอของเล่นเราหรือเปล่า นี่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้ก่อน ตรงนี้มันเป็น step พื้นห้องน้ำเนาะ นี่ ตรงนี้เห็นไหมมันเป็น step ลงมาเนี่ยสูงประมาณสัก 2-3 เซนเนี่ย คือเรารู้เลยว่าถ้าเกิด robot บางตัวเนี่ยมันจะมีความลำบากในการแบบก้าวข้ามมา แต่อย่างเมื่อกี้ที่ผมให้ดูก่อนหน้านี้แล้วคือตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นแบบออฟโรดเนาะ ล้อเป็นล้อแบบ super giant อะ อย่างตรงเนี้ยมันเป็น area ที่มันนะผมว่าทุกบ้านต้องมีเนี่ยเป็น area ที่แบบโซนแห้งโซนเปียกอะ ถ้าวิ่งมาปุ๊บมันตกมาเนี่ยปกติที่เราเจอประจำคือมันตกมาปุ๊บใช่ป่ะมันขึ้นไม่ได้
มาม่าก็หามันอยู่2 วัน
หาตั้งนาน
ไม่ได้หันไปมองทางนู้นเลย ไหวไหมลูก
แต่อันเนี้ยคือมันวิ่งมาปุ๊บมันไม่ลงเลยอันนี้สถานการณ์เนี้ยมันใช้กับพวกที่เป็นแบบบันไดหรืออะไรอย่างเงี้ยปกติคุณวิ่งไปเจอบันไดปุ๊บตกบันไดตายไปเลยปกติที่เป็น robot ธรรมดาเนาะมันก็จะแบบว่า วิ่งมาปุ๊บแล้วเราจะกำหนดพวก no go zone ให้เขาก็คือตรงเนี้ยมันมาไม่ได้แต่อย่างตัวเนี้ยมันฉลาดกว่านั้นก็คือมันวิ่งมาปุ๊บมันรู้เลยว่าเฮ้ยตรงเนี้ยไปไม่ได้ว่ะไปแล้วเดี๋ยวกลับไม่ได้ เอาละครับเพื่อนๆเมื่อสักครู่ครับมันสแกนเรียบร้อยละสิ่งที่ผมประทับใจตอนสแกนเนี่ยนอกจากเรื่องความเร็วนะครับยังมีเรื่องของการที่มันรู้ว่า area ไหนเนี่ยที่มันวิ่งไปไม่ได้แล้วก็ตอนเมื่อกี้จังหวะตอนที่มันวิ่งกลับเข้ามาเนี่ยมันบอกด้วยมันมีพูดพากย์เสียงภาษาไทยบอกว่า เฮ้ยพื้นที่บริเวณที่ทำความสะอาดได้ภายในห้องเนี่ยมันคือประมาณ50ตารางเมตรจริงๆแล้วห้องผมเนี่ยพื้นที่ประมาณเกือบๆ100ตารางเมตรครับรวมพื้นที่ทุกอย่างแล้วแต่ว่ามันมีส่วนที่เป็นโซนเปียกอาบน้ำที่เมื่อกี้มันไม่ได้ลงไปนะครับแล้วก็ที่เป็นเตียงที่ผมเอาเตียงเนี่ยมาวางไว้มันก็จะมีส่วนที่ตรงเนี้ยที่มันไม่ได้นับลงไปด้วยแล้วก็มีส่วนที่เป็น built-in ส่วนที่เป็นโต๊ะทำการบ้านของลูกมันก็ไม่นับด้วยเพราะฉะนั้นมันคำนวณพื้นที่ใช้สอยเรียบร้อยแล้วว่าพื้นที่ใช้สอยที่มันจะสามารถเดินได้ทั้งหมดมันคือประมาณ50ตารางเมตร
คุณสามารถดูแผนผังของคุณได้ในแอป Smartพื้นที่ทำความสะอาดประมาณ 50 ตารางเมตร ใช้เวลามากกว่า 40 นาที ขณะนี้กำลังชาร์จแบตเตอรี่
ตรงนี้เราเปิดฝามาตรงนี้
โปรดปิดฝาด้านบนด้วยค่ะ
เป็น magnet นะ แล้วก็ตรงนี้สามารถยกออกมาได้ อันนี้เป็นฟิลเตอร์แบบละเอียด
ล้างได้ไหมคะ
ล้างได้เลยดีมากๆทุกอย่างล้างได้หมดเลย
What is that?
อันนี้เป็นกล่องใส่ฝุ่นครับ
ถังเก็บฝุ่นเหรอ
ถังเก็บฝุ่นใช่ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้มันแทบจะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย นะเพราะว่า
ไม่ต้องเคาะฮะ
ใช่ไม่ต้องเคาะละจริงๆแล้วตรงนี้ล้างได้ด้วยแต่ว่าก็ไม่ต้องเคาะเหมือนกันเพราะว่าอันนี้มันเข้าไปดูดในตัว tower อยู่แล้วใน station อยู่แล้วเอาขยะออกนะครับดึงเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บ
โอ้
แล้วก็ดึงออกมาได้เลย
บ้าบ้าตู้ตู้บ้าบ้าตู้ตู้
นี่เลย สู้ทำไมลูกป้าป่าไม่ได้สู้ robot ลูกป้าป่าเจ็บอันนี้เฉยเด็กๆครับวันนี้เรามาเล่นเกมกันค่ะลูกเรามาลองดูดิว่า robot อ่ะมันฉลาดหรือเปล่าปกติแล้วอ่ะปัญหาของที่พวกเราเจออ่ะคือ robot มันทำไงมันชอบทำอะไรพวกเรามันชอบหม่ำของเล่นพวกเราไปใช่ไหมสมมุติเราลืมตุ๊กตาไว้บนพื้นอย่างเงี้ย
เบอร์หยิบก่อน
ไปหยิบก่อนเหรอแล้วปกติหนูไม่เห็นเก็บของเล่นเก่งอย่างนี้เลย เดี๋ยวเรามาสร้างด่านกัน ดูดิว่า robot มันจะวิ่งผ่านได้ไหมวางอย่างนี้กัน
เราแบบเราถูกไหม
ไม่ดูดไม่ดูด
มันไม่ นี่ ตัวเนี้ยป้าบ่าบอกแล้วว่ามันเป็น robot ฉลาด
แล้วเราจะติดใส่มันได้ไหมคะ
เก็บใส่ได้ เดี๋ยวป้าป่าเล่นพวกเราเล่นเสร็จนะป้าป่าก็จะเก็บอันเนี้ยไปใช้ต่อเนี่ย
มันไม่ควรเล่นไหม
อ่ะ ไม่ควรเล่นเหรอทำไมอะลูก
ถ้ามันเป็นฐานใช้
อ๋อถ่านมันไม่ควรเล่นใช่ไหมคะ ถูกต้องลูก แต่วันนี้เป็นกรณีพิเศษเลยนะ
Are you ready?
Ready!
Are you ready?
Ready!
Hi, are you ready?
Ready!
ไปแล้วนะ
มาไว้ได้เลย
ป้าบ่าจะเริ่มทำความสะอาดแล้วนะ
เอาเลยค่ะ
มาแล้วค่ะ
เริ่มทำความสะอาดเป็นแนวซิกแซกก่อน จากนั้นทำความสะอาดตามแนวผนัง และสุดท้ายจะเน้นทำความสะอาดบริเวณสิ่งกีดขวาง
โอ้โห
บอกหมดเลยอ่ะ ฉันว่าเอาไมค์ไปติดไว้บน robot ดีกว่า
<laughs> คือ robot เนี่ยบอกว่า
ไม่ชน
เฮ้ย อันนั้นมันง่าย อันนั้นน่ะ ที่ไหนก็ทำได้ เธอ
กลับบ้านเลย
อ้าวกลับบ้านเลยเหรอ อ๋อ มันงง มันงง มันบอกว่า เฮ้ย ทำไมออกมา มันก็มีละ มีคนมาชนละ
ชนไหมชนไหม
ไม่ชน
ระบาดสู้สู้ระบาดสู้สู้ระบาดสู้สู้
มันฉลาดมากเลยนะ เห็นไหมดูดิ
หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง
โห
นี่
มันมีการมาขิงด้วยอ่ะเบอร์ ท่านผู้ชมครับที่ผมอยากจะบอกครับ ที่ฉลาดมากกว่า robot คืออะไรรู้ไหมครับ คือ เมียผมเนี่ยแหละครับ ทุ่มเทไหมโอ้อย่างนี้ สปอนเซอร์ต้องเข้าแหละ ทุ่มเทขนาดนี้ ก็ต้องบอกว่ามันทำได้ดีมากเนาะคือมันไม่ชนเลย แล้วก็หลบหลีกได้หมดเลย แล้วก็ที่ผมเห็นภาพในแอปเนี่ยคือมันก็จะบอกสถานะการทำงานแบบละเอียด ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่ผมแบบเจอเป็นประจำนะซึ่งเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูตอนนี้เลยนะ ถ้าเกิดผมเอาแบบสายชาร์จอะสายชาร์จนี่คือมัน สุดยอดแล้วอะเป็น ultimate ที่แบบว่า robot ตัวไหน ก็ต้องดูดไป เดี๋ยวทดสอบลองใส่ชาร์จดูนะครับ เห็นไหม robot เนี่ยมันฉลาดพอ เนี่ยดูดิ อันนี้คือผมอะโยนสายชาร์จเป็นแบบขวางหน้าเลยเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราวางไว้กับพื้นนะผมคิดว่า scenario มันคงไม่ได้ต่างกันมาก ก็คือผมคิดว่ามันคงจะหลบได้ เอาละครับเพื่อนๆผมได้ ทำความรู้จักกับสมาชิกใหม่ในบ้านนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกันเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับก็เลยอยากจะขอสรุปให้ฟังนะครับว่าไอ้เจ้า Samsung Jet Bot AI Plus เนี่ย มันมีอะไรบ้างที่คุณควรจะโดนป้ายยาแล้วก็ไปซื้อมาใช้ไว้ในบ้านเลยครับข้อแรกนะครับถ้าเกิดคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ Samsung นะครับอันนี้คุณไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับคุณมีเครื่องซักผ้า Samsung อยู่แล้วเครื่องปรับอากาศ Samsung มีทุกอย่าง Samsung ที่สามารถ control ผ่านตัว SmartThings App ได้อยู่แล้วเนี่ยอันนี้คือคุณไม่ต้องคิดเลยครับคุณกด robot Samsung เพิ่มมาได้เลยเพราะว่าทุกอย่างคุณจะถูก integrate มาในแอปเดียวแล้วก็สามารถใช้งานได้แบบง่ายดายมากๆนะครับ แต่นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ Samsung มาก่อนนะครับเคยใช้ robot ยี่ห้ออื่นบ้างหรือว่ายังไม่มี robot เลยสักตัวเนี่ยผมต้องบอกว่าตัว Samsung Jet Bot AI Plus เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แบบดีมากๆนะครับเพราะว่าสำหรับการใช้งานของสนเองนะครับสนรู้ว่าจริงๆแล้วไอ้เรื่องการทำความสะอาดของแต่ละยี่ห้อเนี่ยไม่ว่ามันจะดูดกี่วัตต์ถูได้แรงแค่ไหนเนี่ยจริงๆแล้วมัน ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักมากนะครับแต่ปัจจัยหลักของเราเนี่ยคือนอกเหนือจากความสะอาดเนี่ยมันเป็นเรื่องการทำให้ชีวิตเราสบายมากขึ้นนะครับเพราะว่าบ้านของเรานะครับไม่ได้บ้านตัวอย่างใช่ไหมครับทุกคนมันวิ่งในแลบใช่ไหมครับแต่ว่าของจริงเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในบ้านตัวอย่างครับอย่างบ้านผมเองก็มีลูกมีของเล่นมีนู่นนี่นั่นมันห้ามไม่ได้ครับที่เราจะมีของที่มันแบบรกตาไปบ้างนะครับหลังจากวันที่เราจัดห้องเสร็จนะครับซึ่งตัว Samsung Jet Bot AI Plus เนี่ยเขาถูกออกแบบมาให้ชีวิตเราสบายมากขึ้นแล้วนะครับหมายความว่าเวลามันวิ่งไปมันเขาใช้ LiDAR รวมกับตัว AI นะครับทำให้เขาสามารถจดจำวัตถุต่างๆได้นะครับเขาก็สามารถมีระยะเวลาการทำงานที่มันแบบนานขึ้นได้โดยที่มันไม่ต้องไปติดอยู่ตามตู้ต่างๆนะครับบางทีเส้นผมไปพันล้อบ้างบางทีไปตกหลุมบ้างบางทีไปดูดอะไรที่เราไม่อยากให้ดูดบ้างหรือไปทำข้าวของเสียหายบ้างแต่ตัวเนี้ย ต้องบอกเลยว่าโอกาสที่มันจะแบบไปน็อกตายอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยคือต้องบอกว่าน้อยมากๆ ข้อเสียอย่างเดียวนะครับอย่างเดียวจริงๆนะครับของเครื่องตัวนี้นะครับก็คือเครื่องนี้ผมว่าราคามันค่อนข้างสูงนะครับก็คือค่าตัวน้อง Samsung Jet Bot AI Plus เนี่ยอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับตอนนี้ผมเห็นลดราคาอยู่ในเว็บไซต์นะครับก็คืออยู่ประมาณ 39,000 นะครับซึ่งถ้าเกิดคุณไปเทียบเรือธงต่อเรือธงเนี่ยตัวนี้ก็จะราคาสูงกว่าตัวยี่ห้ออื่นเล็กน้อยนะครับแต่สำหรับใครที่อยากจะได้ความฉลาดอยากจะได้ความอัจฉริยะของตัว robot เนี่ยก็สามารถซื้อตามได้เลยครับอันนี้ก็โอเคเหมือนกันหรือใครที่budget น้อยลงมานิดนึงนะครับก็จะมีตัว Samsung JetBot Plus นะครับซึ่ง ก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะยังฉลาดสู้ตัวนี้ไม่ได้ครับตัวนั้นมี LiDAR เหมือนกันแต่ไม่ได้ integrate ตัว Intel AI เข้ามา ก็วันนี้ผมก็ขอจบ Sunday Channel แต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็ฝาก Sunday Channel ไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับ ถือว่ากราบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยววันหลังถ้าเกิดมีใครอยากจะให้รีวิวอะไรบ้างนะครับ หรือว่าสปอนเซอร์จะเข้ามาผมก็ไม่ว่านะครับ ยินดีมากๆนะครับ Sunday ขออนุญาตรีวิวแล้วก็จบการคุยกับท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน next Sunday สวัสดีครับ
ให้ robot ไปไหนคะ
กลับบ้าน
กลับบ้านนะ เดี๋ยวดูซิมันจะกลับถูกไหมเฟอร์อยากกดรูปบ้านไหม
กลับ
กดเลย
ไม่เอาให้ใครกด
ให้ดี
อันนี้เป็น LiDAR นะครับ ตัวเซ็นเซอร์ LiDAR จะทำงานขึ้นมาครับ
กลับมาที่แท่นชาร์จแล้ว
ปึ๊บ
ไปเอานิ้วหลบ นิ้วจับหัวเข่าไว้ ดูสินั่งไว้นะ มันจะชนหมาม้าไหมนะ มันจะชนเจเจไหมนะ ไม่ชน มันฉลาดไหมล่ะ
แต่ว่าหลังสาววัน
bye bye มันสิ
เดียว
bye bye เธอ bye bye
แต่นั้นไม่ไปหรอกค่ะ ไม่ไปหุ่นยนต์ ไม่ใช่หุ่นยนต์